สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาอยู่กับเบียร์เหมือนเดิมนะคะที่ช่อง Beer MaShare ค่ะวันนี้นะคะเบียร์ก็จะมาแชร์เกี่ยวกับการกดเงินสดนะคะ หนึ่งหมื่น บาทที่ได้จากโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะสำหรับเฟสแรกนะคะคนที่ผ่านก็จะสามารถกดเงินได้ตั้งแต่เที่ยงคืนวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะซึ่งวิธีการนะคะรัฐจะโอนเงินเข้าผ่านบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะคะรัฐจะโอนเงินเข้าผ่านบัญชีธนาคารที่ผูกกับเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะคะซึ่งรัฐนะคะดอกจันใหญ่ๆเลยว่ารัฐไม่ได้โอนเงินเข้าบัตรประชาชนโดยตรงนะคะเพราะว่าบัตรประชาชนของเรานะคะไม่สามารถที่จะไปกดเงินสดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้ค่ะดังนั้นสำหรับคนที่ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะง่ายๆก็คือไปเช็คดูว่าเราผูกบัญชีธนาคารอะไรกับเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะคะสองเลยนะคะสำหรับคนที่เป็นผู้พิการหรือว่าผู้สูงอายุนะคะที่ได้เงินเดือนทุกเดือนอยู่แล้วสามารถเอา เอ ที เอ็ม นะคะบัตร เอ ที เอ็ม ไปกดเงินสด หนึ่งหมื่น บาทได้เลยค่ะค่ะแล้วก็สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองผ่านหรือว่าไม่ผ่านเกณฑ์นะคะสามารถเช็คได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะแค่เรากรอกเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักแล้วก็กดตรวจสอบนะคะสำหรับคนที่ผ่านก็คือจะขึ้นว่าโอนเงินวันที่เท่านี้เดือนนี้แล้วพศนี้ค่ะก็คือของเบียร์เข้าไปเช็คแล้วเมื่อกี้ก็คือโอนเงินวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของพ่อแม่ของเบียร์นะคะไม่ผ่านก็คือจะขึ้นว่าไม่พบสิทธิ์นะคะเดี๋ยวเบียร์จะขึ้นตัวอย่างไว้ให้ดูขอให้ทุกคนโชคดีนะคะบ๊ายบาย